สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าสโมสรแมนยูเนี่ยยังคงยืนยันตรงกันว่ารูเบน อโมริมนั้นได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากคณะกรรมการและก็บอร์ดบริหารของสโมสรแมนยูแม้ทีมจะเปิดฤดูกาลด้วยฟอร์มที่ย่ำแย่ที่สุดในรอบ3ทศวรรษก็ตาม ซึ่งแมนยูนะครับก็แพ้ไปแล้วถึง16จาก31เกมลีกนับแต่อโมริมนั้นเข้ามาคุมทีมซึ่งเป็นตัวเลขที่สะท้อนถึงปัญหาหนักหน่วงทั้งในด้านฟอร์มการเล่นความมั่นใจและก็การแก้เกมอย่างไรก็ตามนะครับแหล่งข่าวใกล้ชิดกับอโมริมนั้นยอมรับว่าสถานการณ์นี้นั้นมันน่าเหลือเชื่อมากแต่ทางบอร์ดบริหารแมนยูก็ยังยืนยันว่าเก้าอี้ของกุนซืออโมริมเนี่ยไม่ได้ตกอยู่ในเขตอันตรายแต่อย่างใดซึ่งฝ่ายบริหารของสโมสรแมนยูนะครับยังคงเชื่อมั่นในปรัชญาและก็วิธีการทำงานของอโมริมเพราะพวกเขามองว่าหลายแมตช์ที่แพ้เนี่ยเป็นผลมาจากรายละเอียดเล็กน้อยที่ผิดพลาดมากกว่าและก็จะเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างใหญ่และมองว่าผลการแข่งขันบางนัดเนี่ยไม่สะท้อนภาพรวมของการทำงานที่เกิดขึ้นจริง แหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับยังได้ระบุเพิ่มเติมอีกว่าสโมสรแมนยูเนี่ยไม่มีแผนและก็ความปรารถนาที่จะเปลี่ยนผู้จัดการทีมในช่วงนี้แม้กระแสวิจารณ์จากแฟนบอลจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆก็ตามสโมสรมองว่าอโมริมเนี่ยคือคนที่จะนำพาทีมผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ภายในแคนนิงตันตอนนี้หลายคนนั้นก็ยังชื่นชมแนวทางการทำงานของอโมริมโดยเฉพาะการสร้างบรรยากาศภายในทีมที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นอายุน้อยก้าวขึ้นมาทีมชุดใหญ่ขณะที่บอร์ดบริหารนั้นก็ย้ำว่าความสำเร็จในระยะยาวนั้นต้องใช้เวลาและก็การเปลี่ยนกุนซืออีกครั้งเนี่ยจะยิ่งทำให้สโมสรเสียความต่อเนื่องไปมากกว่าเดิมนะครับสำหรับในความคิดส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าแผนหลัง3ของอโมริมตอนนี้มันไม่น่าจะใช้ได้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับและอีกประเด็นนึงครับก็คือว่านักเตะแมนยูบางคนเนี่ยมันควรจะโละทิ้งจริงๆแล้วอย่างเช่นลุคชอนะครับเพราะเนื่องด้วยอายุเนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บและก็อื่นๆนะครับที่ทำให้ลุคชอเนี่ยไม่เหมาะกับพื้นที่พรีเมียร์ลีกในยุคนี้แล้วนะครับต้องเข้าใจนะครับว่าพรีเมียร์ลีกยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่นักเตะเด็กนะครับนักเตะอายุน้อยเนี่ยแบบดุดันมากแข่งขันกันมากในการวิ่ง press ในการปะทะร่างกายนะครับในการเข้าสกัดรุนแรงเนี่ยมันน่ากลัวมากนะ ผมว่าเราต้องหานักเตะที่อายุน้อยแล้วก็มีไฟมี passion ดีกว่านะครับกว่าที่จะมาอาศัยนักเตะที่มีประสบการณ์อันนี้ผมว่าไม่ได้แล้วนะครับอีกอย่างเนี่ยผมว่าในความรู้สึกของผมนะ ถ้าเกิดอโมริมเนี่ยยังมีผลงานแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่เกิน 2-3 นัดนะครับหรือไม่เกิน5นัดก็ได้ตีไป5นัดละกันผลงานยังเป็นแบบนี้อยู่ ยังไงยังไงอาโมริมก็ต้องหลุดจากตำแหน่งเก้าอี้กุนซือปีศาจแดงแน่นอนนะครับในจีนผมเชื่ออย่างนั้นนะผมเชื่ออย่างนี้เพราะว่าในนัดที่พบกับแมนซิตี้ใช่ไหมครับแมนซิตี้เนี่ยเขาก็ลงมาบอร์ดบริหารนี่ก็ลงมาดูด้วยนะแล้วทุกคนก็น่าจะเห็นสีหน้าบอร์ดบริหารแมนยูแล้วล่ะครับว่าทุ่มเงินไปตั้งเยอะแล้วทำไมทีมกูถึงแพ้ยับเยินขนาดนี้นะครับมันน่าคิดนะถ้าเกิดว่ามองในมุมกับการเราเป็นเจ้าของทีมนะครับเราซื้อผู้เล่นเข้ามาเยอะซื้อเล่นผู้เล่นเข้ามาแพงจ้างโค้ชเข้ามาแพงทุกอย่างแพงไปหมดรวมถึงการสร้างแคนนิงตันใหม่เนี่ยแล้วทุกคนล่ะจะไม่เสียดายเงินที่ลงทุนไปหรอวะนะฮะต้องคิดนะเราลองคิดภาพตอนที่เราเป็นเจ้าของสโมสรดิเจ้าของทีมดิเราจะมาเสียเวลาอะไรแบบนี้ไหมนะครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ก็ควรตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับในความคิดของตัวผมนะผมคิดอย่างนี้นะครับแล้วทุกคนล่ะครับที่เห็นอย่างไรในส่วนนี้สามารถคอมเมนต์นะครับเพื่อมาพูดคุยกันได้เลยนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากซามูเอล ล็อกเฮิร์ตนะครับแล้วก็ดอบรอสันผู้สื่อข่าวจาก Sky Sport ที่ออกมารายงานตรงกันนะครับแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากมาร์คออกเดนนะครับผู้สื่อข่าวจาก ESPN ที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูจะเปิดเผยภาพรวมของปัญหาทางการเงินของพวกเขาเมื่อสโมสรเปิดเผยบัญชีประจำปีในวันพุธนี้หลังจากที่เซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของหุ้นส่วนสโมสรแมนยูเคยกล่าวไว้ว่าสโมสรแมนยูสมัยนี้เนี่ยเสี่ยงที่จะประสบปัญหาทางการเงินจนถึงสิ้นปี 2025 เป็นเวลา 6 เดือนซึ่งแมนยูนะครับซึ่งจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กได้ออกมาแถลงข่าวต่อนักลงทุนเมื่อช่วงค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยยืนยันว่าบริษัทเนี่ยจะรายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 4 สำหรับปีงบประมาณที่สิ้นสุดในวันที่ 30 มิถุนายนเวลา 7 โมงตามเวลาของประเทศอังกฤษนะครับซึ่งคาดว่านะครับผลประกอบการในไตรมาสที่ 4 เนี่ยจะออกในวันที่ 17 กันยายนนะครับเป็นวันพุธนี่แหละฮะแน่นอนนะครับว่าถ้าในรายงานนี้เนี่ยมันออกมานะครับมันก็จะมีในเรื่องของหนี้สินรายได้เชิงพาณิชย์และก็ค่าใช้จ่ายต่างๆของสโมสรแมนยูที่อาจจะมีการผิดไปจากที่คาดเอาไว้และก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการวางแผนซื้อตัวนักเตะในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมอีกทั้งเพดานการใช้เงินในสโมสรเนี่ยมันก็อาจจะต้องประหยัดลงมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายในการเสริมทัพมามากเลยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยนะมันไม่รู้จะพูดยังไงนะครับการบริหารที่ผิดพลาดของแมนยูเนี่ยเปลี่ยนผู้บริหารไปเอาผมไปบริหารดีกว่า <laughs> ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าสถานการณ์ของรูเบน อโมริมที่แมนยูเนี่ยยังคงเป็นสัญญาณเชิงบวกโดยเฉพาะการปรากฏตัวของเซอร์จิม แรตคลิฟนะครับที่เดินทางไปชมเกมที่เอติฮัดสเตเดียมซึ่งถูกหลายฝ่ายนั้นตีความว่า สิ่งที่เซอร์จิม แรตคลิฟทำแบบนี้เนี่ยเขาเองพยายามที่จะใกล้ชิดกับนักเตะทีมงานแล้วก็โค้ชมากยิ่งขึ้นเพื่อเรียนรู้แล้วก็เข้าใจว่าทีมกำลังเผชิญปัญหาใดๆอยู่และควรแก้ไขอย่างไรถ้าเกิดจะพูดภาษาบ้านเรานะครับก็คือว่าอีตาเซอร์จิมแรตคลิฟเจ้าของเนี่ยแกส่วนมากแกจะเป็นคนอินดี้นะครับแกจะไปตกปลาเนี่ยขับรถแล้วก็ไปตกปลาตามป่านะครับแต่พอมาวันที่แข่งขันกับแมนซิตี้นะครับเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แกก็เข้ามาดูนะครับว่าเฮ้ยไอ้ปัญหาในทีมเนี่ยมันเป็นอะไรว่านักเตะมันขาดตรงไหนบ้างไหนพวกเองลองเล่นให้ฉันดูซิว่ามันเป็นอะไรยังไงแล้วโค้ชน่ะมีการแก้เกมหรือแผนอาการอะไรยังไงหรือเปล่านะครับซึ่งสื่อของต่างประเทศเขาตีความแบบนี้นะครับเขาไม่ได้ตีข่าวเหมือนประเทศไทยนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้จะมีกระแสข่าวว่าสโมสรแมนยูเนี่ยอาจจะปลดหรือแฟนบอลเนี่ยไม่เอาแล้วอโมริมทางด้านอโมริมเองนะครับก็ส่งสัญญาณนะครับถึงบอร์ดบริหารแมนยูโดยตรงนะครับว่าเขาเองจะไม่ยอมเปลี่ยนปรัชญาและก็ถ้าเกิดจะให้เขาเปลี่ยนปรัชญาเนี่ยเขาขอลาออกดีกว่านะครับก็ไล่เขาออกตามที่ สิ่งที่เขาเป็นตอนนี้แหละครับ <laughs> ไล่ออกตามปรัชญาเลยนะครับเขาไม่เปลี่ยนอะไรยังไงก็ตามอยากให้เป็นลังสีไปหาโค้ชคนใหม่มาอโมริมบอกอย่างนี้นะครับซึ่งเหตุการณ์แบบนี้นะครับมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในระบบการทำทีมของอโมริมมากๆและเขาเองก็มองว่าปัญหาหลักเนี่ยไม่ได้อยู่ที่แท็กติกหรือคุณภาพนักเตะแต่คือสภาพจิตใจและก็ความเชื่อมั่นของผู้เล่นมากกว่านั่นทำให้อโมริมนั้นยังคงยึดมั่นในแนวทางเดิมและก็พร้อมมองว่าหากทีมผ่านช่วงเวลายากลำบากนี้ไปได้เนี่ยผลงานก็จะค่อยๆกลับมาอยู่ในระดับควรที่จะเป็นนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับยังได้ระบุเสริมเพิ่มเติมอีกว่าเมื่อเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาสโมสรเนี่ยไม่มีการส่งสัญญาณหรือข้อมูลบ่งชี้ใดๆถึงการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้จัดการทีมอโมริมเนี่ยยังคงได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่และถูกมองว่าเป็นคนที่เหมาะสมในการนำพาทีมก้าวข้ามวิกฤตครั้งนี้ไปซึ่งสอดคล้องกับรายงานก่อนหน้านี้นะครับซึ่งสื่ออังกฤษหลายสื่อเลยนะที่ได้ออกมารายงานอาทิเช่นแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับสกายสปอร์ตที่ยืนยันว่าสโมสรแมนยูไม่มีความตั้งใจที่จะปลดกุนซืออย่างรูเบน อโมริมรายนี้ออกจากสโมสรแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากไทยซีสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานว่าลิซานโดร มาร์ติเนสกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินาของแมนยูกำลังอยู่ในเส้นทางการฟื้นฟูร่างกายและมีแผนที่จะกลับมาลงสนามในช่วงเวลาเดือนตุลาคมหรืออาจจะเป็นต้นเดือนพฤศจิกายนซึ่งทางสโมสรแมนยูนั้นก็ตระหนักดีถึงความสำคัญของ martinez ในแนวรับและในขณะเดียวกันสโมสรนั้นไม่ได้เร่งรีบหรือกดดันให้เขากลับมาลงสนามเร็วจนเกินไปโดยเป้าหมายสำคัญก็คือการฟื้นฟูร่างกายอย่างมั่นคงเพื่อให้เจ้าตัวนั้นกลับมาอยู่ในสภาพที่ฟิต 100% และพร้อมจะลงเล่นต่อเนื่องโดยไม่มีการเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บการวางแผนอย่างรอบคอบเช่นนี้นะครับมันยังมีเป้าหมายสำคัญอีกนะครับก็คือการให้ martinez นั้นกลับมาทันเวลาและอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดสำหรับการรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาในศึกฟุตบอลโลกที่กำลังจะมาถึงโดยเชื่อว่าหากเขากลับมาในช่วงเวลาดังกล่าวจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับแมนยูและก็ทีมชาติอาร์เจนตินาได้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากดอปลอสันผู้สื่อข่าวจากสกายสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานสถานการณ์ของรูเบน อโมริมนะครับว่าตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนยูนะครับตอนนี้ก็ยังมั่นคงเหมือนเดิมโดยบอร์ดบริหารแมนยูนั้นอยากจะให้แฟนบอลหลายๆคนนะครับ อดทนซะก่อนนะครับเพราะว่าพวกเขาเชื่ออาโมริมเนี่ยจะพาสโมสรแมนยูนั้นก้าวข้ามวิกฤตตรงนี้ไปได้และตอนนี้บอร์ดบริหารแมนยูก็ยังไม่มีแผนหรือความต้องการที่จะเปลี่ยนหัวหน้าโค้ชในเวลานี้แม้ทุกฝ่ายจะตระหนักดีว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่สามารถปล่อยให้ดำเนินการต่อไปได้ยาวได้ก็ตามฝ่ายบริหารเองเชื่อว่าความไม่แพ้ต่อแมนซิตี้ไม่ใช่สิ่งที่สะท้อนผลงานที่แท้จริงของทีมแมนยูมองว่าพวกเขาไม่สมควรที่จะแพ้กับเกมดังกล่าวเพราะตลอดการแข่งขันทีมสามารถต่อกรกับคู่แข่งได้อย่างสูสีเพียงแต่ว่ามีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในเกมกลับเป็นปัจจัยสำคัญที่ชี้ขาดผลการแข่งขันซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ยังไว้เนื้อเชื่อใจอาโมริมอยู่เหมือนเดิมนะครับโอ้ผมอยากจะหัวเราะให้ท้องแข็งตายไปเลยนะ <laughs> รอบโลชั่นเนี่ยโอ้ตายตายตาย ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากทีมทอนะครับที่เรามารายงานว่าเดิมทีสโมสรแมนยูเนี่ยมีแผนใหญ่ในการเสริมทีมในปี 2026 โดยนักเตะที่พวกเขาหมายตาเป็นพิเศษนะครับก็คือคาร์ลอส บาเลบามิดฟิลด์ดาวรุ่งของไบรตันซึ่งถูกมองว่าเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมผู้เล่นที่เหมาะสมที่สุดที่จะเข้ามายกระดับแดนกลางของทีมได้ซึ่งแมนยูเนี่ยเคยพยายามซื้อตัวบาเลบาในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่สโมสรไบรตันยืนยันชัดเจนว่าไม่ต้องการขายออกก่อนในปี 2025 ทำให้สโมสรเนี่ยเลือกที่จะรอและก็ไม่เซ็นสัญญานักเตะตำแหน่งกองกลางคนอื่นเข้ามาแทนเพื่อเก็บแรงแล้วก็เก็บงบเอาไว้ในการล่าตัวบาเลบ้าในปี 2026 แต่สิ่งที่น่าสนใจต่อแต่นี้ก็คือว่าดีลนี้มันจะขึ้นอยู่กับอนาคตของรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมคนปัจจุบันเพราะถ้าเกิดว่าบาเลบ้าเนี่ยคือคนที่อโมริมอยากได้มาเล่นในระบบของเขาถ้าอโมริมยังคุมทีมอยู่การซื้อตัวบาเลบ้าเนี่ยก็จะเป็นไปตามแผนแต่ถ้าอโมริมนั้นโดนปลดแผนนี้ก็อาจจะยกเลิกไปทันทีและก็จะถือว่าคาร์ลอส บาเลบ้าก็ไม่ใช่เป้าหมายพิเศษของแมนยูอีกต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับ ซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับ ไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับ รับประกันได้เลยว่าดีมาก และอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ถึงพันเลย ราคาอยู่ที่ประมาณหลัก 300ถึง500 เองนะครับทุกคน ถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ